สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องครัวคุณย่า Channel อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูกระเพราไข่เค็มค่ะ พอทำออกมาแล้วก็จะมีความอร่อยของไข่เค็มนะคะ ก็จะออกมันๆค่ะ อร่อยมากนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ละค่ะ อันดับแรกเลยเราก็มาดูวิธีทำค่ะ เจียวกระเทียมให้ได้ที่ซะก่อนนะคะ จนเหลืองหอมนะคะ ได้ที่แล้วเราก็จะเอาหมูสับลงผัดค่ะ เราก็จะผัดหมูจนคลุกเคล้าเข้ากันกับกระเทียมเจียวนะคะ หมูก็จะมีความหอมของกระเทียมนะคะ พอได้ที่แล้วนะ หมูก็สุกในระดับหนึ่งนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสค่ะ มีซอส หอย ซีอิ๊วขาว น้ำซอสนะคะ ใส่ลงแล้วก็จะผัด เราใส่ในถ้วยเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะจากนั้นเราก็จะตอกไข่เค็มลงไปค่ะ วันนี้เราก็นะคะใช้ไข่เค็มสี่ฟองนะคะ จะออกลักษณะเหมือนกับเราทำไข่ดาวนะคะ ออกลักษณะนั้นนะคะเสร็จแล้วก็ปล่อยให้ไข่สุกพอประมาณนะคะ ตอนนี้เราจะลดมาไฟกลางนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กระทะไหม้นะคะ อพอได้ระดับนี้แล้วนะคะ เห็นว่าไข่จะสุกได้พอที่เราต้องการแล้วเราก็จะโรยด้วยใบกะเพราค่ะ ตอนนี้ก็มีความหอมขึ้นมาแล้วค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำง่ายๆ แต่ความอร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ เราก็จะราดใส่ข้าวสวยร้อนๆนะคะ เป็นอาหารจานเดียวนะคะ อร่อยมาก ไข่ก็จะมีความ มันนะคะ ความอร่อยก็อยู่ที่ไข่เค็มนี่แหละค่ะ คือไม่ไม่เค็มมากนะคะ อร่อยมากเลย ขอบคุณที่ติดตามค่ะ